อ่ะสวัสดีครับ นะครับสำหรับช่องเอกอีซูซุบ้านเก่า Channel นะครับ ก็ห่างหายกันไป หลายวันเนาะสำหรับการทำคลิปวิดีโอของพี่เอกเองนะครับ ก็ด้วยความที่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดโปรสิ้นเดือนนะครับ อาจจะยุ่งๆนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาพบกันหนึ่งคลิปเพื่อให้หายคิดถึงกันเนาะก็อย่าลืมนะครับ พี่เอกฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่เอกด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ อ่ะโอเควันนี้นะครับพี่เอกอ่านั่งอยู่ในรถ All New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด ของเราเย้ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Space Cab นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ แต่งให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่า สวยงามขนาดไหน แล้วก็ ออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับที่ อยู่ในโปรเอางี้ดีกว่าเนาะโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย อ่ะมาเริ่มที่ ตัวพวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส ของเรานะครับ ตัวเริ่มต้นแต่ระบบความปลอดภัยนี่ครบครันทันสมัยนะครับ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยนะครับ แอร์แบ็กฝั่ง คนขับและก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับ นี่ สุดยอดเลยทีเดียวครับอีซูซุเราใส่ใจเรื่องระบบความปลอดภัยมากนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นแผงหน้าปัดนะครับ ก็ตัวแสดงผล แล้วก็ตัวเลข ชัดเจนมากนะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าแล้ว นี่สะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ ใช้งานง่ายมากนี่แค่หมุนเองเป็นจอยสติ๊กนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ ตึ๊บ นี่เห็นไหม โอ้โห ใช้งานง่าย แค่โยกเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มี central lock แล้วด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับ ถัดมาปึ๊บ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  ว้าว หน้าจอ สิบ นิ้วนะครับ รุ่น คันนี้เนี่ย ลูกค้านะครับ ใช้โปรจอ Android นะครับ นี่จอ Android สิบ นิ้วนะครับ จอเดิมนี่จะเป็น ยู เอส บี นะครับ แต่ว่า ลูกค้าสั่งเปลี่ยนนะครับ พี่เอกเลยจัดโปรให้นะครับ ตัวนี้เป็น นี่จอ Android สกรีนดู YouTube นะครับ มี Google Map นะครับ มี Play Store นะครับ ได้ทำได้หมดอ่ะ สุดยอดมากนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในโปรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามโปรช่วงท้ายนะครับ ว่าคันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ระบบภายในก็มาตรฐานทั่วไปนะครับ ตรงนี้ ไฟเตือนนะครับสำหรับการทำงานของถุงลมนิรภัยฝั่งผู้โดยสารเองนะครับ ครบครันทันสมัยมาก นี่กว้างขวาง จะเป็น Space Cab เองแต่ก็กว้างขวางมาก เนาะ โอ้โห อ่าเดี๋ยวพี่เอกพาไปดูภายนอก เนาะว่าภายนอกจะสุดยอดขนาดไหน ไปไปดูกันเลย นี่นะครับ นี่ภายนอกก็ใส่แม็กแล้ว แต่งให้แล้ว เหล่า Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส นี่เป็นไงหล่อไหม ดูโหลดจัดทรงให้ด้วยเป็นไงล่ะ โหลดจัดทรงนี่คันนี้ติดแก๊ปหลังด้วย แก๊ปหลังเป็นของมอนซ่านะครับนี่ สวยงาม แล้วก็ท่อ ไฟไดด้านหลังนะครับ นี่ ตรงนี้มี ติดตั้ง กล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ อยู่ในโปรเลยเดี๋ยวติดตามนะว่าโปรนี้เท่าไหร่นะครับ อ่าครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอ่ารถ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ที่พี่เอกอ่าแต่งแล้วก็จัดโปรส่งมอบให้ลูกค้าคันนี้นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับใครสนใจนะครับใช้โปรออกรถนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่งตามรูปตามคลิปเลยที่พี่เอกรีวิวไปนะครับได้ทั้งโหลดจัดทรงนะครับแล้วก็ตัวแก๊ปหลังนะครับเป็น มอนซ่านะครับแล้วก็ตัวจอ Android นะครับสิบนิ้วพร้อมกล้องมองหลัง ด้วยแล้วก็มีกุญแจรีโมทอีกต่างหากนะครับโอ้โหรุ่นนี้ โปรคุ้มมากนะครับก็ใครสนใจอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับศูนย์ เก้า หกนะครับ สาม เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า เก้านะครับ เพจ Facebook นะครับเอกอีซูซุบ้านเก่าแล้วก็ทางช่อง YouTube เอกอีซูซุบ้านเก่า Channel เหมือนกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้พี่เอกด้วยในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว